สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Summoners War Lost Centuria นั่นเองนะครับผมโอ้โหรอบนี้นะครับผมกลับมากับเกมใหม่จากค่าย Com to Us นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Close Beta นะครับแล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจกับเกมนี้มากๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เข้ามาเล่นใน Close Beta นะครับผมก็อยากจะมาลองเล่นลองรีวิวแล้วก็ดูไปพร้อมกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลยครับผมปึ๊บนี่ โอ้โหหน้าดาวน์โหลดอย่างเท่นะครับผมบอกเลยตัวละครมาจาก Summoners War หมดนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนอุ้ยโอ้โหนี่ฮะมาถึงก็เข้าสู่ interface เลยนะครับผมอ่ะ interface จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือมีการต่อสู้เกิดขึ้นในหน้าจอตรงกลางนะครับด้านขวาก็จะมีเรื่องของตัวละครนะครับผมด้านบนก็จะมีเวลาด้วยอ่ะนะฮะ โอเคก็คือมันบอกว่าต้องใช้ skill อะไรพวกนี้นะฮะ นี่ไงออกไปฟันปุ๊บนี่โอ้โหเอาเรื่องนะฮะ ตัวละครของเรามีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่ะ หมาไปกัดอืม โอเค เนี่ยก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีเกจมานานะครับวิ่งอยู่ด้านขวาขวาล่างนะครับผมเราก็ต้องดูอะครับว่าตัวไหนใช้เท่าไหร่อ่ะอย่างกวินลมเนี่ยใช้สามก็มันก็จะรันไปอะไรประมาณนี้ สามปุ๊บอ่า ก็คือจะเสียมานาตามแต่ละตัวฮะ โอเคคือแบบว่าแอนิเมชันดีมากอะภาพ smooth มากนะครับผมสบายตามากๆแล้วก็ สนุกมากดูดู skill โอ้โหแบบรายละเอียด detail เขาดีมากนะครับผมด้านซ้ายบนนะครับก็จะเป็น quest ของ อ่า ด่านนั้นๆนะครับผมว่าจะทำไงถึงจะได้ดาวอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เราผ่านเรียบร้อย อ่าอันนี้คือผมเพิ่งเล่นสดๆร้อนๆเลยนะไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาสู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมก็เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะสอนเนาะว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรให้ทำบ้างนะครับผมนี่เรารับของรางวัลได้เลยครับ โอ้โหนี่ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะไปดู monster ของเรากันบ้างครับนี่คือ monster ของเราที่เรามีนะครับผมเอามาอัปเกรดพลังได้ครับตัวนี้ โอ้โห level up แล้วครับเป็นเลเวลสองนะฮะ stat ก็จะเพิ่มขึ้น อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ด้านขวามีอะไรนะครับผมดู Duel Mode นะครับผม อ่ะ Regular Battle นะครับอ่ะเดี๋ยวลองตาม เจ้า tutorial ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจับคู่อยู่ปุ๊บ อ่าโอเคตอนนี้เราเจอละ มาดูกัน นี่ อ่ะ อันนี้ก็เราเริ่มสู้ละ อ่ะ กด skill ปุ๊บ โอเค มันสอนอยู่ อ่า อันนี้ก็จะสอนเรื่องธาตุครับผมว่า เอ้ย ธาตุไฟชนะธาตุลม ธาตุลมชนะธาตุน้ำ ธาตุน้ำชนะธาตุไฟ แล้วก็แสงกับมืดนี่ก็คือชนะกันเองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้มันบอกให้ใช้ธาตุน้ำเนี่ยตีไปครับ เพราะว่าตัวข้างหน้าเป็นธาตุไฟ นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ตีมันเข้าไป อืม สับ ตีไม่เข้าเลยอันนี้ ธาตุเดียวกัน โอเค ไม่เป็นไร น้องกวินลม นี่สลับ position มาแทงให้แทนฮะ จะตายแล้วตัวนั้น โอเค อืม อืม หมาผมอัปเกรดมาแล้วเป็นเลเวลสองนะฮะ โหดขึ้นเยอะ โอ้โห มัน โอ้โห มัน stun เราครับ มัน stun เรา หวดมันเข้าไป หวดมันเข้าไป โอเค ถัดไป หมาเลเวลสอง กระโดดกัด อืม อืม โอ้โห มันธาตุเดียวกันว่ะ ธาตุไฟเหมือนกันนะครับ อือหือ มันคิ อือหือ ตายว่ะ ยังไงดีครับ ฮิวก่อน โอเค เราก็แต่ละตัวมันก็จะไอ้นี่เนาะ ความสามารถมันก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ต้องไปอ่าน skill กันอีกที เพราะตัวละครมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม อันนี้ก็ลองอ่านดูละกันนะฮะ Victory เรียบร้อยนะครับผม ได้มาอีก สี่สิบ แต้มนะครับผม สี่สิบ ถ้วยนะ มันก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ โอเค ฟึบ อ่า แล้วก็ข้างล่างเนี่ย เมื่อเราเก็บ rank เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเปิดกล่องตรงนี้ได้นะครับผม เปิดปั๊บ ได้อะไรครับ ปึ๊บ โอ้โห เอฟเฟกต์เปิดอลังการ โอ้โห ต้องเปิดทีละอันด้วย ปึ๊บ อะไรเอ่ย โอ้ ได้ตัวละครเลยครับผม โอ้โห พี่หมี อันต่อไปล่ะ ได้อะไร ปึ๊บ อ๋อ มาว่ะ ตัวละครรัวๆ สีขาวจะเป็นอะไร โอเค สีขาวก็เป็นเหมือนตัวซ้ำอัปเกรดได้นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราได้ monster ใหม่กันแล้วนะครับ ก็มาจัดได้นะครับผม อ๋อ จัดได้ก็คือมันจะมีทั้งแบบว่ากองหน้ากองหลังอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวละครเนี่ยคือ ใส่ได้ทั้งหมด แปด ตัวเลยนะ เออ ตัวละครใส่ได้ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถจัดตัวละครได้เยอะ ถ้าเป็น Summoner War ปกติเวลาเราไปเล่น Arena อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะ มันจะจัดได้แค่ สี่ ตัวนะครับผม อันนี้ แปด ตัวครับ คือแบบสุดยอดมาก อ่ะ ไปต่อกันเลยนะครับ อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ จับคู่ โอเค เจออย่างเร็วครับ มา รอบนี้เรามีตัวละครเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นระดับหนึ่งนะฮะ โอ้โหหมีวิ่งนำมาแทงแล้วครับตอนนี้ อืมตบกันก่อนตบกันก่อน รอมานะ โอเคฮะ important strategy นะครับผม damage proportion to loss อ่ะ ลองใช้ดู skill โอ้โอ้โห stun ครับ สวย อ่ะ รอ mana แล้วเราก็เล่นตามเราเลยครับผม คือเราจะต้องใช้ความคิดในการเล่นนิดนึงครับว่า เออ ถ้าเกิดว่าเรามี mana เท่านี้ เราจะออก skill ตัวไหนดี อ่ะเนี่ยหมีจะตายแล้วเรา heal ได้ไหม เออ heal หมีก่อนขึ้นมาก่อนปึ๊บ นี่เห็นไหมก็จะแทงต่อได้ เดี๋ยวมันตีมาเราก็ลุยต่อได้นะครับ โอเค ออก skill ตัวไหนดีจะคุ้มสุดอะไรอย่างเงี้ย ลองคิด combo ดูครับ เออ ก็สนุกดีนะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย เพนกวิน เพนกวินเพิ่ม def มาแทงให้ก่อน stun มัน ต้ม โอเค ฮิวก่อน ฮิวเออชืบโอเค เกือบแล้วหมี เนี่ย เป็น combo เราก็ต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ต้องเจอหมากระโดดกัดหน่อยแล้ว แงบ แงบ โอ้โห แรงมาก สวย โอ้โห มันแทง มันแทงเรา แทงเรา เพนกวินต้องเพิ่ม def แล้วแหละแล้วสลับตำแหน่ง โอเค รับตีนแทนตอนนี้ แทงมัน แทงมัน โอเค เรียบร้อย จ้วง จ้วงมัน เอาละสวนกันไปสวนกันมา เรา stun มันเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ ไปสับ อืม เรียบร้อยเกาะแตกด้วยครับ ตอนนี้มันโดนแรงแน่นอนครับ เกาะแตกอยู่สอง turn เรียบร้อยนะฮะ ก็ชนะนะครับผม อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผม และแน่นอนครับว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้จากเกม Summoner War ก็คือการเปิด scroll นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยจะเป็นการ summon ขึ้นมาจากสมุดนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็น scroll แล้วนะครับผม อ่ะ มันก็จะมีให้เปิดทั้งหมด สาม แบบนะครับผม Mystical Summon นะครับ ตัวนี้อันแรก เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมก็จะเป็น สี่ ใบนะครับผมก็จะเป็น hero card นะครับ ระดับฮีโร่นะครับผม อ่า แล้วก็มันจะมีเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกนะครับว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับผมตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ย Special Card อะไรอย่างเงี้ย โอกาสออกมั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เลขข้างหน้านี่คืออะไรนะครับผมใครรู้ก็เม้นบอกกันได้นะครับผมแล้วก็มี Relic Summon นะครับ Relic Summon เนี่ยมันจะเปิดได้ทีเดียว เจ็ด ใบนะครับผมก็มีโอกาสได้ระดับฮีโร่กับระดับ Legend นะครับผมอ่ามันก็จะเพิ่ม rate ตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Free Summon นะครับก็คือเราสามารถมาเปิดฟรีได้นะครับน่าจะครึ่งวันเปิดได้ใบหนึ่งมั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน Free Summon ไปก่อนปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหอย่างอลังการอือเปิดสมุดมาเฮ้ยได้สองใบว่ะเอาว่ะเอาสีขาวก่อนปุ๊บอ่าได้ไออีลูเซียมาอัพนะฮะมาอัพเลเวลอีกตัวหนึ่งว่ะ อ่าได้น้องกวินครับได้น้องกวินมาฟนะได้น้องมาฟมาโอเคฮะอันนี้ก็ต้องรอเวลานะครับอ่าแต่ทีนี้ผมมีเพชรอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ Mystical Summon แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะลองดูไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาละอืมปึ้งออกมาเฮ้ยมีสีม่วงด้วยว่ะอ่ะเอาเอาจากอันที่มันระดับต่ำสุดก่อน เอาได้ตัวใหม่ครับผมเป็นฮาปี้นะครับผมนี่โอเคฮะ เอาละลุ้นลุ้นยังไง ยังไงสีเขียว ตัวใหม่อีกแล้วโอ้โหโกเรมนะฮะโกเรมน้ำนะฮะต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แบ่งธาตุเหมือนตัว Summoner War ปกตินะครับอันนี้คือมันจะเป็นธาตุนั้นมาเลยอ่าได้มาร์ฟมาอัพ skill อีกแล้วและสีม่วงใบนี้ก็คือปึ๊บโอ้โหมีแสงด้วยอลังการปึ้ง โอ้โหพีท นี่มันพรีสนี่นะ นี่ โอ้โหน่าจะเป็นตัว support นะครับเนี่ยมีชื่อบอกเลยว่าเป็น support แน่นอนนะครับผมนี่อัปเกรดได้ด้วยนะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะหลังจากที่เราเปิดเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันเป็นหลอดที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะรับของได้ถ้าเรายิ่งเปิดเยอะเราก็จะยิ่งรับของตรงนี้ได้นะเจ๋งมากๆนะขอเปิดไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะฮะจัดไปโอ้โหไม่ไหวแล้วขอม่วงเยอะๆม่วงมาใบเดียวอ่ะไม่เป็นไรเปิดปุ๊บ อ่ามันจะมีพวก spell ด้วยนะครับ spell ก็คือเป็นแบบพวกเวทที่แบบเอาไว้ใช้ในด่านใส่ศัตรูได้อะไรแบบนี้นะครับผม ปุ๊บโอ้โหได้ซ้ำว่ะและสีม่วงมาขอตัว damage หนักๆจัดไปฮึบ ฮึบโอ้ยทำไมมันได้ซ้ำวะ เพราะว่าผมว่าตัวมันมีเยอะนะ ผมว่าตัวมันมีเยอะผมยอมไม่ได้ขออีกแพ็คหนึ่งละกันจัดไปเลยคลิปนี้เปิดให้มันหมดสุดๆไปเลยนะฮะ เอาละ เอาละ ขอขอแบบแจ่มๆว้าวๆอ่าได้ตัวใหม่มาครับผมอ่าเป็นกริมนะฮะ เอาตัวใหม่รัวๆเลยว่ะ อืมสุดยอด และขอตัว damage จัดไป จัดไป โอ้โหได้เป็นเหมือน spell ครับผมอันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็น spell อันใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะ exchange the เอช พี ratio อ๋อคือสลับเลือดใช่ไหมแลกเลือดอะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้โหไม่ได้ตัวละครแต่ได้เป็น spell แทนนะอ่ะอันนี้ก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับอันนี้ยี่สิบใบครบยังวะเนี่ย ยังไม่ถึงว่าเราได้สิบห้าอยู่อะ เนี่ยนะถ้าเราเปิดอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ตรงนี้ยี่สิบนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันถือว่าเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะฮะอุ้ยรับอะไรได้ฟรีเนี่ยอุ้ยโอ้โหเรามีของฟรีว่ะทุกคน โอ้โหได้ spell ครับ กำลังจะปิดคลิปเลยเนี่ยขอ hero card สีม่วงขอตัว damage สุดท้ายแล้วปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห Paladin มา ตัวนี้มันเป็นตัวแทงนี่หว่า โอ้โห นี่มันตัวแทงครับผมนี่พาลาดินนี่โคตรเก่งเลยนะ ใน Summoners War ก็คือเก่งมากๆ มาใน Lost Centuria ก็เป็นสายแทงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะรับคงรับของได้เรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยมีแบบอัพสกง skill ได้ด้วยนะครับ เหมือน Summoners War เลย แล้วตัวละครก็เหมือนกันด้วยนะครับผมเจ๋งมาก โอ้โหรางวัลยาวเหยียดอะคือคุณเล่นได้เรื่อยๆนะครับผม นี่เป็นแค่ช่วง closed beta นะ เดี๋ยว Open Beta เข้ามาก็จะสนุกกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่โอ้โหไปถึงแบบ หนึ่งหมื่น แต้มเลยทีเดียวนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมก็อาจจะแบบให้เห็น gameplay คร่าวๆนะครับผมแล้วก็รวมทั้งอ่าการเปิดกาชาอะไรของเกมนี้ว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง close beta อยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพอเปิด Open Beta มาเรามาเล่นกันแบบจัดเต็มดีกว่าอ่าโอเคเนาะก็ถือว่าสนุกมากนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเกม Summoners War Lost Centuria เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใครเล่นแล้วนะครับรู้อะไรบ้างก็มาแชร์ๆให้ผมฟังกันบ้างเผื่อจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ